สวัสดีนะคะ แล้วก็นี่ก็คือพี่โอนะคะ ที่ น่ารักนะ แบ๊วๆ
สามีใช่
ที่ เป็นคนปอกผลไม้ให้พี่ชมพู่นะคะ นี่ฝีมือพี่โอปอกนะคะ จะชงน้ำ apple cider นะคะ พี่โอเป็นคนที่รู้ใจพี่ชมพู่มากที่สุดนะคะ เป็นไงคะพี่โอสัมภาษณ์หน่อยดิคะชมพู่ออกกำลังกายเป็นไงบ้างคะวินัย
ดีครับ รับผิดชอบวินัยดี การออกกำลังกายต้องมีวินัยนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีครับ เพื่อสุขภาพตัวเอง ก็ แล้วแต่ความสามารถเลยครับ เอาแค่ไหวนะครับ ถ้าเกิดไหวก็ ทำต่อไปเรื่อยๆ เอ่อ พอมีผลลัพธ์ที่ดีครับ เราก็เป็นคนออกกำลังกายอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า ก็ปล่อยตัวนิดนึง ไม่นิดนะ น่าจะนานละปล่อยตัว <laughs> สิบยี่สิบปีเหมือนกัน ก็คือเรื่องออกกำลังกายก็สาเหตุนะครับ หลักๆเลยคือการนอน นอนลำบากตอนที่อ้วนนะครับ หายใจก็ลำบาก อึดอัดไปหมด นอนก็ขมักน้ำลายอะไรก็ไม่รู้มาไปหมดนะครับ เราก็เลยบอก เอ้ย ไม่ไหวละ ถ้าอย่างนี้ เรานอนหลับแล้วรู้สึกว่า โอ้โห เหมือนแบบ ได้ยินเสียงกรนตัวเองนะครับ เมียบอกว่า โห กรนดังอัดวิดีโอให้ดู ไม่ไหวครับ ดังจริงๆ ตั้งแต่ออกกำลังกายนะครับ หายเลยกรน ไม่มีเสียงกรนเลยครับ นอนหลับสบาย ลองดูครับ เอาแรงบันดาลใจตรงนี้ไปครับ เรื่องการนอน ถ้าเรานอนหลับสบาย กินอิ่มนอนอุ่น โอเคครับ ทานอาหารมีประโยชน์ นิดนึง ไม่มีประโยชน์ นิดนึง ไร้สาระนิดนึง ไม่ไร้สาระนิดนึง เอามาผสมกันแล้วความสุขจะเกิดครับ บ๊ายบาย